ตายไปเลยค่ะ เขาไม่ขายแล้ว
มาละมาละ
สวัสดีค่ะ
อ่า
โวยวายอย่างนั้นคุณหมอ
ไปซื้อหวยมาซื้อขนมลูกก่อนเร็วๆขนมเหรอจ้า
ขนมกระเจ้าที่รัก อะไร อีมิว
เดี๋ยวไว้
มิว เลาะลองของดีอ่ะ ว่านว่านเธอเธอไทยมิวเหรอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อันนี้มันเหรอ
ไปเอาอ่ะ
เออของดีพะเยามามามา
นิดหน่อยนิดหน่อย มีน้ำลายออกออกเนี่ย ขนมบะเจ้าชิ้นละสิบบาทค่ะเยลลี่ก็มีนะเจ้า ขนมบอกค่ะ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ขนมครับมันเหลือเตะนะขนมฟรีนะครับผมมาทางนี้เลยครับ
ไอมิวมึงไม่ได้เลย
ฟรีสอง
ไอมิวมึงไม่ได้เลย
ลงบินเนี่ยปอ
อันนั้นของดีพะเยานี่ของดีพัทยา
สองฟรีหนึ่งนี่ มาเหรอ ไอ้เบานะ
เงียบเนอะนี่นะเงียบเนอะนี่นะ ไปมาไอพีนะได้ห้าสองคนเหรอ ก็วันนั้นมาได้ไปบนบา
อันนี้เหมือน
มาอะไรเลย
ไอ้อ้างเหรอ
ซอน
ไอ้เมียวมึงเห็นจ้าเข้ามาเลย
ลำอยู่มันใหญ่น่ะ
เออตะกี้เออเอาอะไรเงี้ย
เหล้ามันเย็น เหล้ามันเย็น
แก้หนาวแก้หนาว
ล้างปากล้างปาก
ได้อยู่
รอเมา
ต้องลองละ
เจ้าน้ำเย็น
ลากช่วยอ่ะ ลากไปขวัญก่อน
เย็นก่อน
รีบ
มาเดี๋ยว
เอาเลยหอมเลย
เราได้เป็นละอ่อนอยู่เลยอ่ะ
สตูไม่ละอ่อนค่ะ
อันนี้อายุอะไรล่ะ
สตูดิโอนาราเร็ว
ไม่ร้านได้
เออ
อันนี้
ขอตะกอนแล้วแหละกับซิมเก้าสาวเนี่ยแม่
หอมก่อนหอมก่อน หอมหอมหอม
หอมก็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 
เปิดร้าน
หอมหอมหอม
เออ
แรกเลยสิบเก้าสาว
เออเออเออนี่แหละ
หอมอ่ะ
ถ้าหอมถ้าหอมมันดีมันได้
พี่ขอเติมหน่อย
โหเอาลูกโห
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะพี่
เป็นใจจ้ะ เป็นใจเติมเกเติมเกเติมเก
พี่ขอเติมหน่อยพี่ขอเติมหน่อย
เออ
ชื่นใจจังเลยอ่ะ
เออ
มีแรงละ
ชื่นใจเวอร์
กระเทยกระเทยเท่ารอดไปละหนึ่งวัน
แม่ตาลุงอะตาลุง ลุง
ลุงลุง
ตาลุงอะ
ลุงเติมเกก่อน
ลุงเติมอ่ะ
เติมก่อน
เออ
ไม่ลุงก่อน
ห่างกับสี่คนสามสามสี่พอดีเลยอ่ะ ก็
เออ
ห่างกันแล้วสี่เองน้องขอสามสี่คนสามสิบอ่ะ
เออ เอาเลยวันนี้คือแกวันหนึ่ง คือวันเอาเลย
แล้วหวานกันหลากไง
เออ
ไม่เมื่อวันอะแต่อีเพศได้หนึ่งวอกกันนะ เงินเข้าไข่เงินเข้าอีเพศนะนะ
จริงๆลูกบอกพี่ก้าวพี่ก้าว
ป้าเองคุณลุง
จริงๆแล้ว
อันนี้ชื่ออย่างเขาชื่อเล่นอ่ะ
ไม่ อยากกลับใช่ไหม อายุก่อน
เออ
มาตีนี่คือปี้เหรอ
ไม่แล้วเคลื่อนเหมือนปม
จริงๆพ่อของกิฟต์
คือป้าคือป้าเอง
นี่ จริงๆพ่อของกิฟต์คือป้าเอง
ถ้าไม่ ลูกชิ้นหนีไปไหนล่ะลูกชิ้นไปไหนล่ะ
เออ
ถ้าถ้าไม่ทำท่านี้ไม่ได้กลับนะคะ
ไข่มะยะได้อย่ามึง เพราะอย่างก็ไส้เดือนถูกเสียมอ่ะ ไส้เดือนโดนแฟบอ่ะ
พวกเสียมพวกเสียม
อีงามเหรอเปเหลือตาละฮะแพ้
ค่ะขยับ
บัญชาบอกว่าขอขอขอโอ้ยอีบัญชา
อะไรเวลาเรื่องอะไรเหี้ยไอ้ อ่ะ
แล้วแล้วได้อยาก
ก็คุณหมออ่ะ
แล้วทำไมพี่โก้ถึงมาพาหีอ๋อพ่ออย่างอ๋อ
พี่โก้เก็บตังไปทำหน้
จริงๆอ่ะ
อ่า
าพี่โก้ก็เลยแบบนี้ไง
อาจจะเฮ้ยเขาเล่า
นาก็ทำเลย
อ่ะ
หน้าก็ทำแล้วมันได้แค่นี้
อ่าเล่าเพราะเหตุผลอย่างพี่โกถึงมาทำหี อันนี้เอาจริงจัง
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะโกโก้ก็อยากพาหีแต่ว่า เขาอยากพาหีมาตั้งแต่อายุ ตั้งแต่สิบปีที่แล้วแต่ตอนนี้ไม่อยากพาแล้วเพราะว่า
ตั้งแต่พาเบสมารู้สึกชอบ
ไอ้สัตว์ทำไม
ทำไมรู้
<laughs>
นี่แหละครับ เขารักฉัน
แล้วหกความว่าใจเหมือนเดิมอ่ะ
กูตลอดเลยไอ้สัตว์โอ้โห
ก็มีเบงเบง ก็มีเบงเบงที่น้องๆชอบกิน
เบ่งเบ่ง
หอมแม่คืนแหละ หอมลุงคืนหยาก็เติมหาลุงที่บ้าน
โอ้นานก็
แล้วไอ้ไอ้ซุยต่อไปไหนไอ้ซุยต่อกูอ่ะ
ใคร
ไอ้ซุยต่อเนี่ยไอ้ซุยต่อลุงอ่ะ
คนไหนฮะหมอ
กลับบ้านมานะไอ้ซุยต่ออ่ะ
ใครเอาละเอาละเอาละ ถึงเวลาสวมซาม
นี่ยาดองนี่
ในวันนี้เราจะไปลองยาดอง
ไป
เอาละเอาละ
ไปซุ้มยาดองมามากาเดี๋ยวเจอ
ไหน รถอ๋อรถจะชนรถจะชน
ป้าบใส่หัว บ้าเข้ามา มาพี่โก้เหรอ พี่โก้
อีแก เฮ้ยระวังรถรถจะต่ำอ่ะ
เจอเจอ
ไอ้ค่ะ
เดี๋ยวอู้รู้เรื่องแน่ พี่โก้เหรอโอ้พี่โก้
แม่
พี่โก้ว่ะแม่
ยาดองเจ้า
อ่ามา ขอสักสิบตอง
โอ้ย
เอามายมดองเจ้าซิป
โอ้ยแรงมาก
พี่โก้ไปไหนล่ะ
เอาอะไรบอกพี่
ไม่ใช่
เมายัง เมาอะอันก็ต้องจิ้มเหล้าขาวได้ละอันอ่ะ
สิบแก้วเลยอ่ะ
โอ้
เอาอย่าง นาลีลำพานลำพึง
แล้วโมโหเลยแบบ
ไอ้อย่างที่เบาที่สุด หายใจแรกมึงเอาอย่าง
มึงก็สั่งแหละ
เอา เอาอย่างที่ว่าดีที่สุด
เออ
ร้อยตอง
นาลีกะ
ตองซาปิอันนี้อร่อยกินง่ายสุดแล้วอันนี้
อันนี้เหรอ
กินง่ายสุด
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
จะดีเหรอ
เอาทุกอย่างมาอย่างละร้อยช็อตค่ะ
อ้าว
เล่น
เอาเอานี่ก็ได้สาม
สาม ไอ้ไอ้ใส่คือแต่นะ
ยาดองเวอร์
มันความเมาความเมามันแบบเล่นเนาะมันเมาแต่ โอ๊ย ยืนดี
อ่ะคือแล้วมึงกินไปเลยแล้วมึงแปลงร่างแล้วมึงโดนแน่
มึงจะไม่ว่าผัวมึงก็กิน
เออมันต้องปากบอกหูเออเดี๋ยวกูมึงตึมได้มางานหลบเนี่ยบอกเนี่ย ดอกไอ้เบามาถั่วอย่างค่าตั๋ว
สองแก้วสามแก้ว
อันนี้หัวกัน
ไอ้จีจุละจบละ ผมสามมือเลยเหรอ
โอ้ยอย่าบอกคือนักได้ป่าวอ่ะ เอียช่วยด้วย
สรรพสามิตไป อะไร
สามีสวัสดีครับ
ยาดองก่อนไอ้ ยาดองยาดองไหมคะ เอาเลยเจ้าเข้ามาเลย เอาเลยค่ะเอาอย่างไอ้ เอาอย่างตัวเอาเรื่องเอาอย่าง สั่งได้เลยไอ้เข้ามาได้เลย มาต้องกลัว เออ
สองแก้ว
ถ้าสั่งสิบแก้วยุมนมฟรี
เขาจะโยกแหละลีลา
แล้วตัวเอาขว้างอ่ะ
เอาขว้างเองไม่ได้ขว้างเหรอ
เนี่ย อีสัตว์
โอ้บาปมาก บาปกรรมมากเลย
กูจิ้มน้อยเดียวอ่ะแล้วหกใส่แข้งกูอ่ะสันแล
เลยน้ำน้ำน้ำ
ใครมาใครมาจีบแฟนให้ เอานม
สองแก้วสุดหรอ
เลยไก่หน้าบ้านแฮ เดินไก่หน้าบ้านไอ้ไหนเอานมจีนะ
อ่าขออนุญาตถ่ายเนอะ
ไม่เคยเลยไม่ได้ตั้งใจว่านมมันชี้หน้ากู
อุ้ยตายละ กินแล้ว เออเหมาะอยู่นะคะ เฮ้อ เออ ไม่ขมอร่อยอร่อยอร่อย ไอ้ตะเกียบตัวไหนเฮ้ยป้าน่ะ ตะเกียบเอาตัวไหนให้หนูค่ะ ตะเกียบเอาตัวไหนให้เปิ้ล ตะเกียบไอ้ตักตัวไหนให้เปิ้ล
นารีระบึง
เออลำอยู่ลำลำ ว้าดาราเวอร์ ฮาละ ฮะ
ไอเพชรมึงถ่าย
อ่า เย้ยเย้ยเย้ยทำอะไรทำอะไร
แกนี่มันไหวอยู่
เออ
สองใบเลยนะ
ว้ายว้าย โดย แก้วเดี๋ยวนี้ โดย โดยโดยโดยอย่างตะกี้
กูจะบอกว่ากูโกรธอีเพชรมากกูแบบว่ากูจะว่าไปเมืองโปง
เพราะว่าอย่าง
แล้วเมืองโปงกูหันที่มึงมีอียอด
เออ
อียอดนั่นเหมือนหมา ไปก็มีคุณค่า ไปทำเพื่อ
แล้วนี่หน้าเหมือนหยัง
สวยลูกหอมแก้วก่อนหอมแก้วก่อน
คนสวยคุณถนน
โอ้ยอีสันดานนี่หลายรอบแล้วนะ
ก็ไว้ วันอรุณไป
ไล่อยู่ไอ้
อรุณเลยลืม
โง่เหรอ
กำเมืองคลา โอ้
ไอ้คืออะไรฮะ
ชาติแบตชาติแบตเตอร์หนึ่งอยู่อยู่ได้กี่ชั่วโมงก็
ถ้าเปิดร้องต่อเนื่องอ่ะ สิบสาม ชั่วโมง
ไอ้นุ่ม
โอ้เมินอยู่เว้ย
แม่นนี่ติดตัดสินใจซื้อเพราะว่า
ได้ปลา
รำคาญโทรศัพท์เอาเอาเอาถ่านก้อนใส่อ่ะ รำคาญก็เลยซื้อตัวนี้จบเลย
ไม่ได้ชัวร์อะไรนี่
มังบังบุงบุงมังบัง
มันจ้างมันตัวหลุยไป
ตรงมงส่งบงส่งบงนั่งให้ ตอบก็กำนัน
ไอ้นุ่มอย่าไปนะ
บ่เคยคิดจุ
เออกูขอมึงตับ
เมาลุก
กันลำพันโลเลย
อันนั้น
ชื่อเลย
ใส่เนาะ
สั่งมา
ป้ายยาก่อนป้ายยาแม่อ่ะ
ใส่ขนาดเลย
เดียว
ป้ายยาแม่อ่ะ
สี่ร้อย